อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์วันนี้นะคะเราจะมาเรียนวิชาไวยากรณ์อาหรับนะฮูค่ะ ก็มาถึงนะมูซาจูลิลอิรอบนะคะ แต่ว่าตรงนี้เนี่ยเป็นหัวข้อในเรื่องของฟิยมุดอระที่เป็นซอฮีฮุลอาคิรค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกัน ประโยคแรกนะคะ ยูกอติลุลมุจาฮิดู ก็คือคำที่เป็นฟิยมุดอระซอฮีฮุลอาคิรเนี่ยก็คือคำว่ายูกอติลูนะคะ ฟิยมุดอระซอฮีนะคะ ก็คือหมายถึงเป็นฟิยมุดอระนะคะ ที่ไม่มีอักษรอลิฟวาวยาอยู่ท้ายคำค่ะ ก็จะรอฟด้วยกับสระดอมมะ มาดูตัวอย่างกัน ยูกอติลูนะคะ เป็นฟิยมุดอระนะคะ อยู่ในสภาพรอฟ และอาลามัตในการรอฟนะคะ คือสระดอมมะที่อยู่ท้ายคำค่ะ ต่อมานะคะ มูจาฮิดู มูจาฮิดูนะคะ เป็นฟาแอนนะคะ อยู่ในสภาพรอฟ และอาลามัตในการรอฟเนี่ยก็คือสระดอมมะที่อยู่ท้ายคำเช่นกัน ต่อมานะคะ เป็นตัวอย่างที่สองนะคะ ก็คือเป็นตัวอย่างนะคะ เมื่อมันอยู่ในสภาพนัส ซึ่งฟิยมุดอระซอฮีฮุลอาคิรเนี่ยจะนัสด้วยกับสระฟัตฮะ ตัวอย่างนะคะ เช่น ลายะฮรอบัลมุจาฮิดู ลันนะคะ ลันเนี่ยเป็นฮาร์ฟูนาฟีนะซอบนะคะ ก็คือเป็นอานาฟีปฏิเสธนะคะ แปลว่าไม่แน่นอนนะคะ แปลว่าไม่อย่างแน่นอน แล้วก็ยะฮรอบาเนี่ยเป็นฟิยมุดอระซอฮีฮุลอาคิรนะคะ ก็คือเป็นฟิยมุดอระนะคะ อยู่ในสภาพนัส และอาลามัตในการนัสนะคะ คือสระฟัตฮะที่อยู่ท้ายคำนะคะ แล้วก็ต่อมานะคะ คือคำว่าอัลมูจาฮิดู ตัวนี้เนี่ยเป็นฟาแอนนะคะ อยู่ในสภาพรอฟ และอาลามัตในการรอฟนะคะ คือสระดอมมะที่อยู่ท้ายคำค่ะ ต่อมานะคะ ก็เป็นตัวอย่างที่สามนะคะ ก็คือเมื่อฟิยมุดอระซอฮีฮุลอาคิรนะคะ เป็นจะซัมนะคะ ก็จะจะซัมด้วยกับสุกูลนะคะ ตัวอย่างเช่น ลัมยะฮรอบอัลมุจาฮิดู แล้วก็เวลาเราจะอ่านเชื่อมนะคะ กับคำที่เป็นอลิฟลาม แล้วไอตัวก่อนหน้าเนี่ยเป็นสุกูล เราจะเปลี่ยนมาใส่สระกัสรอนะคะ เพื่ออ่านเชื่อมไปกับคำที่อยู่ต่อจากมันนะคะ เช่น ลัมยะฮรอบิลมุจาฮิดู นั่นเองค่ะ อ่ะมาดูกัน ลัมนะคะ ลัมเนี่ยเป็นฮัตฟูนาฟีที่เป็นจะซัมนะคะ เป็นปฏิเสธนะคะ แปลว่าไม่เหมือนกัน ยะฮรอบนะคะ เป็นฟิยมุดอระนะคะ มัจซูมนะคะอ่าอยู่ในสภาพจัสนะคะ แล้วก็จัสด้วยกับสุกูลนะคะ รอบตัวนี้ และอัลมูจาฮิดู อัลมูจาฮิดูเนี่ยเป็นเฟียนะคะ มาอัฟค่ะ เป็นฟาแอนนะคะ อยู่ในสภาพรอฟ และอาลามัตในการรอฟนะคะ คือสระดอมมาที่อยู่ท้ายคำค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะ กับแบบตัวอย่างนะคะ ของการเอียรอบนะคะ ของเฟียมุดอระซอฮีฮุลอาคิรซึ่งเราก็ได้เอียรอบผ่านมาแล้วแหละในคำนามชนิดต่างๆก่อนหน้านี้ค่ะ เพราะว่ามันก็มีเฟียเหมือนกัน แต่ว่าอันนี้เนี่ยเราจะมาลงลึกกันอีกทีนะคะว่าเฟียมุดอระซอฮีฮุลอาคิรนะคะ หมายถึงเฟียมุดอระที่ว่าไม่มีอลิฟวาวยาอยู่ท้ายคำนะคะ อลิฟวาวยาเนี่ยอีกชื่อหนึ่งก็คือฮาร์ฟุลอิลละหมายถึงอักษรที่ป่วยนะคะ ก็ ยูกอติลูนะคะ ตัวนี้เนี่ยเป็นเฟียมุดอและซอฮีฮุลอาคิรที่อยู่ในสภาพรอฟนะคะ ซึ่งจะรอฟด้วยกับสระดอมมะ ข้อที่สองนะคะก็คือ เมื่อเฟียมุดอและซอฮีฮุลอาคิรนะคะ จะอยู่ในสภาพนัสและจัดเนี่ยจำเป็นจะต้องมีอาลามัตนะคะมาก่อนนะคะ ก็คือเป็นอามิลตัวบังคับนะคะทำให้มันเนี่ยอยู่ในสภาพนัส ถ้าบังคับให้มันอยู่ในสภาพนัสนะคะ ก็จะเป็นฮุรุฟุนนัสนะคะ แล้วก็ถ้าจะบังคับให้มันเนี่ยอยู่ในสภาพจัสนะคะ ก็จะเป็นฮุรุฟุลจัส ซึ่งอันนี้นะคะก็เป็นลันนะคะ ซึ่งเป็นหนึ่งจากฮาร์ฟุนนัสนะคะ ก็มานำหน้าก็จะทำให้เฟียมุดอและซอฮีฮุลอาคิรเนี่ยนะคะไม่มีอลิฟวายาอยู่ท้ายคำนะคะ เป็นอักษรทั่วไปแบบนี้เนี่ยจะนัสด้วยกับสระฟัตฮะค่ะ ต่อมานะคะ เมื่อมันอยู่ในจะซัมจะซัมนะคะ เมื่อมีหนึ่งจากฮาร์ฟุลจะซัมเนี่ยมานำหน้านะคะ ก็จะทำให้เฟียมุดอและซอฮีฮุลอาคิรนะคะ จะซัมด้วยกับสุกูลค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็จบเพียงเท่านี้ค่ะ เจอกันคลิปต่อไป อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์